มาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มาเอาต่อครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นว่าฮังใหญ่ <laughs> นี่ครับ ผู้บ่าวใหญ่มาจากอำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ มาเอาต่อฮังนี้โดยเฉพาะ เดินทางมาไกล <laughs> นี่ครับนี่ อุปกรณ์เพิ่นนี่ แม่นหยังล่ะพี่
มันเบนซิน
มันเบนซิน
แม่น
ชุบด้วยสำลี
แม่น
มันมีจักฮูแล้วนี่อ้าย
มันมีฮูเดียวสิ
แม่นบ่เด้อนี่ ถ้าฟังเสียงนะครับเด้อ ว่าสิดังเอะบ่ <laughs>
มันมีฮูเดียวนี่
เอาคือฮังน้อยได้ แม่นบ่เด้อนี่ ผมเห็นมันเข้าทางนี่ บ่มันมีสองฮังบ่ อยู่นี่มีบ่
บ่มีหรอก
นี่แหมทาง
เขาอยู่สองฮังแม่นนี่
ฮะ
บ่ค่อยอยู่สองฮังดอก
แม่นบ่ โอ้โห นั่นครับ เสียง มีหม่องออกบ่ล่ะ
บ่
ผมย้านอยู่ดิ โอ้ ฟังเสียงครับ
น้ำมันเขา 20 แล้วมันก็
เอาถอด อ้าย แยงไฟให้นะ
เอา
โอ้โห ฟังเสียงครับ มันเมาครับเนี่ย มันเมาน้ำมันเบนซิน <laughs> โอ้ เสียงแถดนะ
เอาไปทางที่แตก
<laughs> จะแตกออกมานี่เด้อ
นกคึกบินว่ะ
โอ้ นี่ นี่ อ้าย นี่ ฮอยเขาเจ้าเอานี่ เอาไฟลนนี่ นี่ ดำซึมอยู่นี่
แม่น นี่ฮังหนึ่งตัวนี่
ฮะ
ฮังหนึ่ง
นั่น เห็นบ่นั่น นั่น ผมเห็นมันเข้านี่แล้วนี่ เอาอีก เอาอีก เข้ามันวางซะ <laughs> มันมีสองฮังอีก
ผมถอยก่อนดิ
มันมีสองฮังครับ นี่ฮังหนึ่งอยู่นี่
โอ้ย ตัวนี้มันน้อยโพด
น้อยๆ ครับ
น้อย เข้าไปได้หัว
น้อยก็เอาคือเก่าหั่นล่ะ มันสิตอดคน
มันยังไม่เห็นกัน อันใหญ่ก่อน มิดแล้ว
นี่ครับ มาเฮ็ดจิตอาสามื้อสองมื้อที่แล้วนะครับ มันตอดจิตอาสาอยู่นี่แหละครับ เพิ่นตัดหญ้าเข้ามานี่มันก็
โอ้ ตัวนี้คือสิมีทางออกหลายหม่องเนาะ
ห่วย อัดได้หลายฮูตัว ฟังเสียงนะทีม <laughs> ทีนี้เออบ่ทีม <laughs> คันเงียบนี่แสดงว่าเรียบร้อยแล้วเนาะ เหย้าแล้วเนาะ
กำลังสิย่าง กำลังสิหมด
ฮังนี้คือมิดอะ
บ่มิด
นี่ไหม ฮังนี่ไหม
มันสามตัวตัวอย่างนี่
ไผว่าเลยนี่
แม่น
คือมันฮังน้อย
ก็ทำฮังมันอย่างนี้ ใส่แล้วมันเนี่ยไปหนีเอาหนีก่อน
นกต้น
หนีเอาแม่มันหนีนะ บ่ได้เอาแม่มันหนีนั่นเนาะ
โอ้ย มีอีตัวผมอยู่ในรถไหม เอาวะ เดี๋ยวนะครับ ทีมไปเอามีดมาลูก นั่นน่ะ อยู่ข้างนี่แหละ อยู่ผม ฮะ
เอาแม่ไปนำนะ
เออ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว เทียม
เอาแม่ไปนำ
เอายกฮังเลยครับนี่ มื้อนี้สิเอายกฮังเลยครับ เอาเมียหนีพร้อม เพราะว่ามันติตอด เพราะว่าหม่องนี้เป็นสถานที่ราชการเนาะครับ ถ้าเฮาบ่เอาแม่มันไปนำก็ มันก็มาอยู่คือเก่า พี่น้องมาใช้บริการสถานที่ราชการก็สิอันตราย คีมในรถผมมีบ่วะ เอาคีมนี่บ่อ้าย
คีมนี่ดี
ฮะ
ตัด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 ไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว ฝ่ายผมมีเบิ่งกัน
มา มา
เฮ้ย พิมพ์ไปคือเก่า โอ้ย กำลังถ่ายทำเนาะ
เนี่ย
ไปเบิ่งกันนะ ใช่ ไปเบิ่ง มีอยู่วะ
อ๋อ มีอยู่ด้วย
มีดอก เปิดเบิ่งโลด อยู่แคปนั่นล่ะ
นี่บอกเลยถึง
นี่ เออ ฮังน้อยก็ได้ยินเสียงแล้ว นี่ครับ เสียงเต๊ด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 แล้ว เว้ย บ่เห็นเด้อ ย่างไงอ้าย เออ นั่น
นี่ฮังใหญ่กว่าหมู่
โอ้ย สมหน่อยครับเนี่ย เอา หน่อยก็เอาตัว เอาออกตัว
เที่ยวเด้อๆ นี่ ที่มันอยู่นี่เด้อ
อีหยังไง โอ้ แน่นอนดีๆ ครับ ผู้บ่าวใหญ่จากอำเภอน้ำขุ่น <laughs> ให้มันตกตุบลงมาอย่างนี้ โอ้ มันฮูใหญ่อยู่ตัวนี้ เดี๋ยวฝ่ายอะ เดี๋ยว ฮูออกมันใหญ่อยู่ตัวนี้ล่ะ
ตานั่น
หึ
ตานั่น มันตกที่ขอบปุ๋ยนี่
มันเมาแล้ว มันตกแล้ว
อันนี้เป็นหยังกันนี่ บ่แม่นตินี่ มันฮังนกเทียม
ฮังนกตัวนี้
นี่ไหม ฟ้าขึ้นไปนี่ไหม
ฮังนกลุง
นี่ไหม
นั่นแหละ
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้สำเร็จแล้ว คันตกออกจากกระสอบก็สิแตกวึ่น <laughs> ตัวไผตัวมัน <laughs> เอา มีหยังตกลงไปหั่นน่ะ โอเค ครับ หนึ่ง หึ เอาอยู่เดียวนี่ โอ้ย สิเอามันไปหยังก่อน <laughs> บ่เหลือจักตัวเลยตัวนี้
ยังบ่ล่ะ ยังแต่แท้คือเก่าอยู่
แจกๆอยู่ แต่ว่ามันติด
นี่เด้ฮังหนึ่ง
ใช่
นี่ นี่ นี่
ใส่
นี่ มาเบิ่งทางนี้โอ้
นี่
อันนี้ฮังใหญ่อยู่นี่
ใส่ล่ะ คือยังบ่เฮ็ด
นี่ครับ
ซื่อๆ
นั่นน่ะ
โอ้ นั่นดิ
โอ้ย
ว่าอยู่มันดังแผลบๆอยู่
โอ้ย อย่าเฝ้าครับ โอ้ย แต่คนก็บ่แห้ง
เดี๋ยวก่อน ขอไปก่อน
หึ
ขอไปก่อน
ท่านเข้าติ
บ่
มันออกมาเมื่อกี้
มันเร็วเห็นเลย มันได้กิน
พักก่อนบ่เฮา
ครับ บ่ ที่นี่ละ
ติ โอ้ย ก็แย่งให้นำแหน่ บ่เห็น แฟน เออ แฟนคลับเพิ่นสิบ่เห็นน่ะ เอ้ย อิหยัง โอ้ย เป็นไห้ก็ต่ออีกที่บาดนี่ หมดแดงไฟเดียว โอ้ย
เต็มเต็มขวดอยู่
แพ้คือกันนี่ มดแดงไฟนี่ คันเจ็บอยู่ 3-4 มื้อพุ้นนี่จังเซา
เอาไปเห็นตัวนี้เนาะ
อดเอาเด้อครับเด้อ คันลายตา มันขยับดูจักมดจักต่อ
ตัวนี้ฮังใหญ่ฮังยาวดีเว้ย ดูสากล่างอยู่ สี่แม่บ่ได้บ่เข้าฮังเลย
เอ้ เอามันกวนมาห้อง
มันสิหลายมัน
ผู้ใดมาเอาสร้างว่าเอาไฟมาล่นแต่กุกใหม่งามๆเนาะ
แม่น
ว้าย บ่จักสูตร บ่เอาแบบสูตรเดียวกันกับผู้บ่าวอุบลได้วะ
แม่น
เนาะ
ทำลายตัวนั้น
ตายบ่ยังบ่ได้
บ่
บ่ได้เอาอีกแล้ว
บ่เอาละอาหารปวดมันเด้นี่
บ่เอาฮังนั่นก่อนบ่อ้าย มันสิคืนบ่
บ่คืนง่ายปานนั้นดอก
โอ้ มันบ่ทันได้เปิดฝาเนาะ
แม่น
มันก็ขิวอยู่หั่น
แต่คนก็สิเมาก่อนแหละเด้นี่
แม่นี่บ่เข้าเลยว่ะ
ฮังนี่อยากดื้อเนี่ยครับนี่ บ่ยอมเข้าฮัง
ตื่นเต้น
บ่ยอมเข้าฮัง ได้ยินเสียง เอาละครับ เริ่มจวดแล้วครับ จวดจาดแล้วครับ
ออกได้ครับ
หึ
ออกได้ ออกได้
ออกได้จังได๋
หลายหู
ห่วย มันแม่นบ่เนาะฮะนี่
ออกมาข้างนอกหลาย
หลายหูเลย หลังมันนี่บ่เบิ่ง
โอ้ ไปจ้ะ
ลูก ไป
พุ่นบินออกไปละ เมาอยู่ เมาอยู่ เอา
เมาอยู่บ่
เมาอยู่แต่ว่าบินได้
มันไปหาไฟ
หลายหูเลยพุ่น
ออกหลายอยู่เด้อ
ปล่อยไว้ให้ ผมออกห่างไว้ก็ได้
เดี๋ยวอาการก่อน
เออไป
บ่ อีสักยังลางอยู่
ฮะ เจ้าเออไปนี่
บ่นะ มันอยู่ข้างกันหูมันอยู่ข้างกัน
เฮ้ยยังสิได้เข้าไป
มันอยู่ข้างกัน
วุ่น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 
โอ้เมาแห้ง มันหัวสักหัวบวมเฮ้ย อิหยัง
มันก็ซักใส่คนโพดดิ
โอ้ยเจ้าสิเจ็บมันเป็นหยังก็อายเด้อนี่
บ่ยานมาอยู่ในนี้อีกคือยาน
โอ้เอาให้ละเอียด ห้างนี้ใส่สองที่ให้พร้อม
ยังบินเร็ว
โอ้ออกหลายออกหลายออกหลายอ้าย
ว่าจะเมาอยู่หรอได้กินแล้วล่ะ
หึ คันได้กินนี่คือเมากันเนาะ
แม่น
แต่คนก็บ่แห้งก็ดิ
นี่ แต่ตัวนี้ยังสิบินบ่ไหวเลยนี่
สักเรื่องราว แม่นโอ้โหลางคนเดียวได้กินเลยนี่
โอ้
นี่
ก็สิคือเรานี่ตัวเนาะ มีจัด
เอาไข่ เอาไข่ว่าบาด
หมึกไว้
แม่กองอยู่ในเรื่องดาบนี่
เอาละครับบาด บกเก่ง
เอาอันนี้ฮะ
โอ้แต่ทีมเปิดทีมเปิด เปิดกระสอบเปิดกระสอบ
ไม่ใช่ เดี๋ยวก็
เอาเมียนกลับไปนำ
แม่น
เอามือเป่าเลยติอ้ายเดี๋ยวนี้
ยังบ่มีแม่
ห่วย
เอาห่างมันเท่ากัน โอ้หลายจับอยู่เลยนี่เอา
ใครอยู่วะ
ได้อยู่
เดี๋ยวเอาเมียมันมาใส่มือคนเด้อ นี่ครับ ลูกเพิ่น ประสบความสำเร็จอยู่มื้อนี้ เอาผู้บ่าวใหญ่ <laughs> ผลงานของผู้บ่าวใหญ่
ตอนต่อไปอยากแซวเองอยู่
<laughs> บ่เอิ้นดอกว่าติ
อ๋ออีหลาไปอยู่วัดเด้อบัดเจ้า อยู่นี่เจ้าเพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงาน
เอาไป
มันยากเพิ่น
ไว้วัดนำ ไอ้เมียเราเป็นผู้ปาดพวกเนี้ยกองอีเลียอยู่พุ่นพี่
ใช่ล่ะ ไป
เอาไปใส่กระติกไว้
ไปเก็บอันนี้กันมัน ไปนำกันมัน
ครับนี่ เจ็บแม่ครับมันบรรยากาศของการเจ็บแม่
แม่ไม่นำ
มือเป่าเลยเตียวนี่
บ่มีแห้งเลยที่เลิกปานนี้มีกำลัง
เฮ็ดคือใหญ่หลาวแม่ทีม
แม่น
นั่น
เรียบร้อย
สิไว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 ไปเลยดิ โอ้ เฮ็ดให้มันเหย้าก่อน
มันเหย้าเลย
โอ้ย
มันเหย้าก่อน
เอา นี่แหละครับ แคะออกแล้วครับ จากฮัง ผลงานในค่ำคืนนี้ นี่ครับ ในกระติก ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ